ใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขา แค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไร ใครจะชัก ใครจะแช่ง ใครจะแกล้ง ใครจะยัน ก็ให้ช่างหัวมัน ก็ให้ปล่อยเขาไป ใครจะชม ใครจะเชิด ว่าประเสริฐเลิศรู้ ตัวเรารู้เราอยู่ ปล่อยเขาชมไป ใครจะรัก ใครจะเกลียด ใครจะเสียด ใครจะสี ก็เรารู้ตัวดี ปล่อยเขาทำไป เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตาย เอาอะไรมากมายในความอนัตตา โลภไปทำไมช่วงชิงแข่งขัน สุดท้ายเหมือนกันต้องไปป่าช้า จะเอาอะไรแค่รักโลภโกรธหลง ไม่มีความมั่นคงบนกิเลสตัณหา เกิด
โดยท่านผู้อำนวยการพิบาลเทพโม บุคลากรทุกท่าน ฝึกซ้อมโดยคุณครูวชิราพร ได้ลีนะครับ ขอละจำนามสกุลเจ้าบ่ได้เลย ครูบิว ขอเลือดไหล อ่ะ
การแสดงเปิดงานของโรงเรียน
เตรียม
ค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เตรียม
ศึกษากะทรงอยู่ สู่คำบอก ว่า หาแนวทางดำริให้ ของไทยใหญ่ อุดมนา ศาสนาธรรมธรรมะ กะส่งเสริมเป็น ลูกไทยเอ๋ย ลูกขอน้อมแก่เกล้า ทำความดีทุกบาทนา เดินตามทางสายกลาง
เตรียมซิมเลยเด้อ หลังจากนี้เรียบร้อยแล้วก็เข้าแถวเรียงข้างหน้าเลย
ค่ะ
โอเคครับ